สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 8 เมษายนนะครับ ผมโค้ชยอดครับ แล้วก็เราอยู่กับตัว GL General Right ใช้ในการวิเคราะห์กราฟทองคำวันนี้นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ ตัวราคาทองคำนะครับ ลงมาทดสอบแนวรับที่ 2954 นะครับ วันนี้ก็ราคาก็มีการ rebound กลับขึ้นไปเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทิศทางทองคำวันนี้ครับ เราดูในส่วนของตัว Trend Box นะครับ Trend Box เนี่ยจะสังเกตว่าใน Time Frame ย่อย M5 M15 นะครับ เริ่มมีสัญญาณ buy เข้ามาใน Time Frame ย่อยนะครับ ในส่วนของ Time Frame H1 H4 เนี่ยยังมีแรงสะสมของ sell กดอยู่นะครับ ในส่วนของ Sto H1 ตอนที่ในส่วนของ Sto นะครับ Day เนี่ยยังมีกดอยู่ แล้วก็ Volume ในส่วนของ sell หลังจากที่ราคาย่อลงมาลึกมาตรงกรอบกลางครับเห็นว่านี่กรอบราคาของ Day นะกรอบบนนะครับยังอยู่ที่ 3201 แล้วก็กรอบกลางอยู่ที่ 2977 นะครับ ซึ่งถ้าราคาเนี่ยยังไม่หลุดแนวตรงนี้นะครับ มีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นไปนะครับ โดยที่มีแนวสำคัญอยู่ที่โซน 3005 ถึง 3010 นะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัว H4 กันครับ ในส่วนของ H4 เนี่ย หลังจากที่ราคาลงมาทดสอบแนว S1 ที่โซน 2960 นะ ราคาก็มี rebound กลับไปและพยายามจะกลับเข้าไปยืนอยู่ในกรอบราคา ซึ่งถ้ากลับเข้าไปยืนอยู่ในกรอบราคาของตัว H4 ได้เนี่ย มีโอกาสที่จะ ขึ้นไปจนถึงกรอบกลางนะครับ คือ 3059 คือ R2 จนถึง 3078 นะครับโซนตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะสังเกตว่า volume เนี่ยเริ่มมีจังหวะค่อยๆดันขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Sto เนี่ยจะเห็นสังเกตว่าเริ่มมีการโค้งเข้าหากันมีโอกาสที่จะตัดแล้วก็ดันขึ้นต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดูแนวโน้มตรงนี้ครับ คือถ้าไม่หลุดแนวตรงในส่วนของตัว Pivot หรือ S1 นะครับ มีโอกาสที่จะกลับไปอยู่ในกรอบราคาและมีโอกาสกลับเข้าไปดูโซนตรงกลางนะครับ ในส่วนของ Time Frame H1 ครับ H1 Sto เนี่ยตัดขึ้นชัดเจน Volume อยู่โซนด้านบนนะครับ ราคาเนี่ยมีการ rebound กลับไปอยู่ในกรอบราคาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ติดก็คือในส่วนของตัว Pivot นะครับ ซึ่งถ้าเกิดราคายืนอยู่ใน Pivot ได้นะครับ เป้าก็คือกรอบกลางนะครับ 3015 307 ซึ่งถ้าสามารถยืนอยู่บริเวณตรงนี้ได้นะครับ มีโอกาสนะครับที่ราคาจะ rebound กลับไปโซนด้านบนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่สามารถจะยืนอยู่โซนราคากรอบกลางของตัว H1 ได้นะครับ มีโอกาสที่จะย่อลงต่อนะครับ โดยที่มีเป้าหมายขาลงนี่คือ S2 กับ S3 นะครับ แล้วก็เป้าหมายขาขึ้นนะครับ ก็คือบริเวณ R1 กับ R2 นะครับ เดี๋ยวลองดูประมาณนี้ก่อนนะครับ ส่วนแนะนำการเทรดเล่นในวันนี้นะครับ แนะนำลองดูตัว Pivot นะ ถ้าราคาตอนนี้กำลังทดสอบ Pivot อยู่ ถ้าไม่ผ่านนะครับ มีโอกาสย่อมาที่กรอบล่างนะครับ ก็คือ 2986 แล้วก็บริเวณ S1 เลยนะครับ แล้วถ้าหลุด S1 ได้ก็เป้าลงนะครับ ก็คือ S2 S3 นะครับ แต่ถ้าเกิดยืนอยู่ใน pivot ได้นะครับ จะมีเป้าขึ้นก็คือ R1 กับ R2 นะครับ เดี๋ยวเรามองลักษณะประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วไงเดี๋ยวไปเจอ เทรดสดตอนตลาดเปิดนะครับ ตอนทุ่มหนึ่งนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากได้ตัว Indicator ดีๆ เป็นผู้ช่วยแบบนี้ในการเทรดนะครับ แอดมาที่ตัว GN ครับ มีตัว at ตัว G ตัว N C L U B ครับนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจ Social Trade ก็สามารถติดต่อแอดมินได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่หลุดนะ ถ้าเกิดไม่หลุดแนวตรงกรอบล่าง H1 นะครับ ก็ยังเน้นย่อระบายไปก่อนนะครับ แต่ถ้าหลุดกรอบล่างลงมาก็ให้มารอแถวบริเวณ S1 หรือว่า S2 นะครับ แล้วก็ได้หน้า buy ไป แต่วันนี้ดูแล้ว แหม เอาว่าถ้ายังไม่หลุดตัวกลาง day ก็ยังมองหน้า buy ไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ